อานิสงส์ปัญญาบารมี ในสมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่บนแท่นบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ชั้นดาวดึงส์เทวสถาน ท้าวอมรินทราธิราชได้ทูลถามถึงธรรมอันประเสริฐที่จะสามารถอำนวยมรรคผลให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติขจัดเสียซึ่งภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากหมู่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายให้พ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจอานุภาพที่ได้ประพฤติปฏิบัติท่องบนสาธยายทรงจำไว้ซึ่งธรรมจะมีอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูกระมหาราชธรรมที่ยังผู้ปฏิบัติให้ประสบเช่นนั้นมีอยู่ท้าวอมรินทราธิราชจึงทูลถามต่อไปว่าธรรมนี้ชื่อว่าอะไรพระพุทธเจ้าข้า พระบรมครูจึงตรัสต่อไปว่า พระธรรมนี้ชื่อว่าปัญญาบารมี ท้าวอมรินทราธิราชทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงพระสัทธรรมนี้พระบรมศาสดาทรงแสดงซึ่งปัญญาบารมีที่พระองค์ได้เคยสร้างมาแล้วในอดีตชาติว่าปัญญาบารมี30ทัศนี้เป็นยอดแห่งธรรม เป็นยอดแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงบำเพ็ญมาแล้วอย่างเต็มเปี่ยมจึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดได้เขียนไว้สักการะบูชาก็ดีได้สดับฟังทุกวันก็ดีผู้นั้นบุคคลใดได้เขียนไว้สักการะบูชาก็ดีได้สดับฟังทุกวันก็ดีผู้นั้นจะเป็นผู้มีสมบัติข้าวของมากผู้ใดได้ท่องบนท่องจำได้สาธยายทุกวันผู้นั้นจะพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จดังความมุ่งหมายเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เทวดาย่อมให้พรและตามรักษาบุคคลนั้นผู้ใดได้ประพฤติบารมี30ทัศนี้ให้บังเกิดมีแก่ตนย่อมประสบสมบัติ3ประการคือ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ แม้จะปรารถนาเป็นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะสำเร็จ แม้จะปรารถนาเป็นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะสำเร็จ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปัญญาบารมีจบลงแล้ว ท้าวอมรินทราธิราชทรงแสดงตนเป็นอุบาสกน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีพ เหล่าเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลเป็นอันมาก เหล่าเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลเป็นอันมาก